รอห้องนานมาก เฮ้ยมาแล้ว 9ตัวละครมันมีความสามารถพิเศษด้วยนะ แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไร ฉันอยากเป็นลิงวะ ผีบอก <laughs> ภารกิจของผู้รอดชีวิตหาของทำพิธี ออกจาก อ๋อถ้าสมมุติเราเหลือคนสุดท้ายอ่ะ มันจะมีประตูให้เราหาประตูออกเองนะ ไม่ชอบเลยเวลาเกิดตรงบันไดอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจ้าเอเลยจ้าจ้าเอเลยจ้า ไปแล้ว อุ๊ย ทุกคนเห็นไหม เห็นอะไรนั่นมุ้ย เห็นอะไรนั่นมุ้ย เอ้ย แล้วออกยังไงอะ ว้าวสวนผีสวนผี ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คนมีดาบอะค่ะ ตีผีด้วยนะคะ โอ้โหผีอยู่ข้างหลัง ผีอยู่ข้างหลัง เอาตกลง โอ้ยเจ็บ เปิดประตู ปิดประตู โอเค เสร็จแล้ว เหลือตะปู วิญญาณเพื่อนอยู่ไหนวะ หรือโดนชุบไปแล้ว
มีคนเก็บให้อยู่นะ
เก็บแล้วก็เอาไปชุบตรงพระ รูปปั้นพระ โอเค เก็บอันนี้แทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะท่านผู้ชม ไม่อยากวิ่งเยอะเลย กลัวแบบเจอผีแล้วก็ ตุย ไม่มีใครชุบเพื่อนเลยเหรอ อุ๊ย กดผิด เดี๋ยว เจ็บ เจ็บเบล เจ็บ เจ็บ เจ็บของจริง ตอนนี้ฉันก็จะตายแล้วเด้อเพื่อนเด้อ โอเค ว้ายเดี๋ยว ขอโทษจ้ะแม่ ขอโทษจ้ะแม่ ขอโทษจ้าโอ๊ย จะรอดอยู่แล้วเชียว จะรอดอยู่แล้วว่ามันลงหลุมไม่ได้อะ โอ้โห จะรอดอยู่แล้ว ลงหลุมไม่ทัน
มา จะวิ่งใส่เพื่อนให้หมดเลย ออกจากนิวรณ์
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอแล้ว เมื่อกี้เห็นแล้ว
เจออะไรเอ่ย
เจอผีมันกรีดคัตเตอร์แล้วเนี่ย
แม่งเอ้ย
นั่นไงมันจะได้ <laughs> อย่าพึ่ง ไอหลุมนี่อีกแล้ว
ได้ทูบแล้วพี่ก็ได้ทูบแล้ว
โอ้ย โอเค
ชั้นสองอ่ะบอกเลยว่าอยู่ยังไงก็ไม่ตาย
ประชดใช่ไหม
จริงพี่ของแบบเพียบอ่ะ
โอเค โอเค เอาล่ะ
ทันไหมทันครับ
เอ๊ะปัตตปุยอ้าอย่าพึ่ง
เรียบร้อยโดนแตก
stamina หมด
แตก แตก แตกพี่ต้องเข้าตู้
stamina หมดเออ
เรียบร้อยแตก แตก แตก
โอ๊ยมันหนีไม่ได้
เฮ้
stamina มันหมดอ่ะ เอา เดี๋ยว มัน bug อะมันไปไม่ได้
ไปเอ่ย
สุดยอดไปเลยครับพี่น็อกครับ
พี่โดนไล่เหรอ
ถูกต้อง
เนี่ยพี่เก็บไม้มา
เก็บแล้วว่า
ฟาดมัน เก็บไม่ได้แต่ว่าไม้บักพี่ต้อง
เออ ไม้มันบั๊กอะเพื่อนแทงให้หน่อยไม่ได้เหรอ
วิ่งหนี ต้องวิ่งหนี เออ น้ำมนต์
เออ เออ เออใช้ทุกอย่างเลยเอาดิเอาดิเอาดิ
ดาบมา lightsaber lightsaber lightsaber
ตาย มา โดนคัตเตอร์แทงตายแทน
มาหญิงล้วนเราให้มันงงไปเลย
โอ้มันดักรอเลยนี่หว่า
เออ ตัวอะไรอ่ะ
เบลเบล
ตะปูนี่ทำอะไรได้อะหรือตั้งสีทอง
แต่ก่อนอื่นต้องหนีผีก็โอ้โห my god โอ้โห my god
ปูเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
สอยโดยสอยโดย
อะไรอ่ะ ตะปูไว้ทำอะไรอ่ะไม่รู้ทิ้งไว้นี่แหละ
อึ๊บ สตันผีไปว่ะ
ไม่ต้องห่วงนะพี่น้องกำลังจะไปช่วย
เออ แกฉันจะตายแล้ว โอ้ย
อึ๊ช
โอเคตายตายก็ได้
ปาน้ำมนต์ไป ปาน้ำมนต์ไป ปาน้ำมนต์ไป
เกิดละ แต่ว่าเลือดคือแบบล่อยหล่อมาห่อหล่อมากเลยอะ เลือดคือแบบไม่ได้เลยอะ
ใดๆคือเพื่อนจะตายแล้ว ฉันเพ่ง
โอเคหนีแล้วค่ะเพื่อนขา เพื่อนขามันไม่ได้ค่ะเพื่อนขา เพื่อนขามันไม่ได้ค่ะ โอ๊ย
ดู
เลิกตามได้ไหมขอร้องเหนื่อยมาก
อีก20 วิพี่
เออ
เอ๊ะ
ตายละ โอ๊ย เอาล่ะ เกิดมาก็คือเจอกล่องเลย เอ้า เอ้า เดี๋ยว กล่องวาร์ปทุกคนเห็นไหมตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
เข็มฉีดยา
มันอยู่ตรงนี้
ได้เข็มฉีดยาพี่ก็ได้เข็มฉีดยาฉีด
ตอน แรกกล่องมันอยู่ตรงนี้เว้ย แล้วกล่องก็หายไป
เขาบอกว่าเสียงพี่วินกล้องมากเลยครับใช่ใช่เราชื่อวินเองแหละ
<laughs> ไปหาหลอกเขาเนาะ
ตอนนี้เป็นใครก็ได้แล้วจุดเนี้ย
โอเคได้อันนี้มา
พี่เขาบอกว่าพี่ชื่อหน่อยค่ะได้เดี๋ยวชื่อหน่อยให้ก็ได้พี่ชื่อหน่อยเองนะลูก ไม่พี่ชื่อหน่อยเองนะน้อง เรียกพี่หน่อยได้
อุ๊ยอุ๊ย วู้ เอ้ามันไม่ตามฉันว่ะแต่มันตีฉันแล้วมันก็ไป เป็นตาแซบเด้อเป็นตาแซบเด้อ
น้องมีเข็มฉีดยา รักจัง
แล้วมันมาแล้วจ้า ยืนนานไปเหรอหรือยังไง
อ่ะพี่วินไม่น่าใช่มั้ง อยากให้เป็นใครอ่ะล่าสุดก็คือเป็นเด็กกอบอกก็ต่อจากนั้นก็เป็น อะไรอ่ะ เออสู้ไปเลยนะก็
โอเคเจอผีละเมื่อกี้
ไอ้นี่
ผีหรือคนวะ
ตะปูสังควานอนทำอะไรได้อะอยากรู้ นะโม
พุทธายะ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Server ไฮเฮ้ยวิ่งตามหนูเลย
โอ๊ยเจอมันแล
กิน้ยาดิเขย่ามันกลัว
วตุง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 ไม่ถืออะไรเลยอุปกรณ์อะไรก็ไม่มี
เขาบอกว่าอยากให้เป็นพี่เกตได้
ช่วยด้วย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 
เกดด้วยเดี๋ยวพี่เกตพูดอะไรจะพูดตามให้หมดเลย อ่ะพี่เกตพูดแล้ว
เออเออ
เออ เออ
เออตายแล้ว
เออ เออเออ
ไป
เออ
เดี๋ยวโอ้ย
ตามกันดึงดิ่งดี
คือถ้าโดนตีทีนี้คือตายแล้วนะตอนเนี้ย
ฟาดหน้าให้หมดเลย
โอ้โห
มาเด้
ได้ใช้ละโอเคได้ใช้แล้วแต่มันมีอีกทางหนึ่งว่ะมันมาอีกทางหนึ่งได้ว่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อัพพี่มา
มันมามันมามันมา
พี่มาเป็นให้ได้หมดเลยทำเสียงของเราพี่เอก ทำไปแล้ว
นี่เขาเรียกว่าที่ที่อันตรายที่สุด
ไม่รู้เหมือนไหมแต่ทำไปแล้ว
คือที่ที่ปลอดภัยนี่ผีอะสิไอ้บ้า
อยากให้เป็น อยากเป็นสแน็คอยากให้เป็นแม่พี่เกต
เว้ย นั่นรัก
แม่พี่เกตเขาจะนิ่งๆเขาจะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโอ้
เกตอย่างนี้นะ
คือแบบมันเหลือที่ทำไม่ดี สองที่เองนะ ผู้รอดชีวิตถูกกำจัดว่ะ
นะโมพุทธายะปัตตังสัพพะปัตตา
โอ๊ย ขอโทษ กดแล้วอะแต่มันกดไม่ติดอะ
คนขวาสุด
โอเคได้ละ
เหี้ย
มับ
เอ๊ะ
ผีร้องสิครับผีร้อง
เอ้ยพี่มากไม่อยู่แล้วหลงแล้วโอ้โหโอ้โห
ผีมาหา เดี๋ยวนะ
มาถืออ๋ออู่จุนไฮเอ็นป่ะ อู่จุนไฮเอ็น เฮ้ย
เข้าสู่ช่วงทำลายล้างผี
ผมก็ชอบโอ้โห
เข้าสู่ช่วงทำลายล้างผี
ฮะ ฮะ
ทำลายล้างผีทำลายล้างผีทำลายอ้าวแล้วมันใช้ได้ครั้งเดียวเหรอเพิ่งรู้อ๋อกดทิ้งไปขอโทษ Nope. ท
พี่จะตายแล้ว
ำลายล้างผี
เดี๋ยว
ลากมาทำไมเนี่ย
น้องรักพี่ love you จุ๊บจุ๊บ
มันมาว่ะมันมาว่ะ
ว้าย อุ้ย
มันมาว่ะมันมาว่ะ
อุ้ย มี
อ้อติดกำแพง
ตายเหรอ
ตายสิติดกำแพงอ่ะ
ดูชุบชีวิต
เอายังไม่ทันถึง20เลยแสดงว่าเพื่อนมาชุบปะ
ใช่ เด็กน้อยหอยสังมาชุบเองแหละ
เก็บยันเอาไว้ในใจเธอ มันมาแล้วจับเพื่อนจ๋า
ไหน
เดี๋ยวขอชุบเพื่อนก่อน มันมีได้ไหมมันมีได้ เอ้ยมันไม่เห็นว่ะ
มีน้ำมนต์
เฮ้ยทำไมรอดมางงจังเลยเด้อ แม่อะฮะ
อุ้ยนี่ไงทู
เอาก็โดนอยู่ดีว่ะ เบลมาแหละ
จะไม่
ตุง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  เอาล่ะสาวน้อยในตะเกียงแก้ว โอ้
โอ้โหอย่างเก่า
เอาเบลมา
มีอะไรให้หยิบ
โอ้เพื่อนติดคือ เพื่อนติดคือ ขอโทษเพื่อน I'm so sorry ไม่ได้ตั้งใจจะปิดทางของเจ้า
ใจ
เฮ้ยที่ทำพิธีอยู่ไหนวะเนี่ยมันเหลืออีก5 นาทีเนี่ย
สไลด์ลง โอเค
ก็โดนอยู่ดีอะไรวะเนี่ย มันไม่ได้ไหม
ว้าย ไอ้เหี้ยเราวิ่งมาเจอมันเฉยเลย โคตร
เอ้าแล้วโลมันมาทำไม โอ้ตาย หาทางออกหาทางออกมันจะขึ้นแมปอยู่หาทางออก นี่ไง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 กดเลย
เจอแล้วนี่ไง
ไปเลยไปเลยกดอี
ออกจาก
สวย
วินอน
อย่างน้อยก็รอดวะ แต่ไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วชนะผีสักที ไม่เคยแต่แบบออกประตูคนเดียว โอเคค่ะทุกคน เราจะไปกันแล้วนะคะทุกคนค่ะหวังว่าเราจะสนุกกันพอแล้วนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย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 